Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And as you fade away.
สรุปเนื้อหานิยายแปลมั่วเรื่อง สกิลสุดพิสดารกับมื้ออาหารในต่างโลก เล่มที่ สิบหก ตอนที่สี่ฉันไม่ไป ไปล่าสัตว์กันเถอะเฟลพูดขึ้นเช่นนั้นในขณะที่พวกมุโคดะกำลังพักดื่มกาแฟหลังอาหารเช้าอย่างสบายๆฮะไม่ไปหรอกล่าสัตว์นะพวกเราเพิ่งกลับมาจากเมืองหลวงเองไม่ใช่เหรอ เรื่องนั้นมันนานมาแล้ว มันจะเป็นนานอะไรกันเล่าเฟล เพิ่งกลับมาจากเมืองหลวงหมาดๆฉันก็เหนื่อยเป็นนะ เราต้องพักผ่อนอยู่ที่บ้านสักพักสิ สักพักนี่มันคือ นานแค่ไหน อืม ถ้าการก่อสร้างของคุณบรูโน่เริ่มเมื่อไหร่ เราก็คงจะยุ่งอยู่กับเรื่องนั้น งั้นก็พักสักประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์ ก่อนการก่อสร้างจะเริ่มละมั้ง นั่นก็หมายความว่าเจ้าว่างสินะ ก็บอกแล้วไงว่าไม่ว่าง ฉันกำลังพักผ่อนอยู่นี่ไง มุโคดะบอกกับเฟลไปเช่นนั้น เขาคิดว่าเขาไม่ได้ว่างเลย แต่กำลังพักผ่อนเพื่อฟื้นฟูความเหนื่อยล้าที่ได้มาจากเมืองหลวงอยู่ต่างหาก ในเมืองหลวงนั้นมีเรื่องวุ่นวายเยอะแยะไปหมด ความเหนื่อยล้าของมุโคดะก็เต็มพิกัดแล้วด้วย พักผ่อนนี่ทำอะไรบ้าง ก็นั่งดื่มกาแฟไปพลางๆ ชมนกชมไม้ไปเรื่อยๆ หรือไม่ก็นอนกลางวัน อะไรแบบนั้นแหละ หลังจากที่มุโคดะพูดกับเฟลไปแบบนั้น กอนจิที่ฟังพวกมุโคดะอยู่ ก็จ้องมองมาที่มุโคดะ แล้วถามว่า นั่นหมายความว่านายท่านไม่ได้ทำอะไรเลยไม่ใช่หรือ เอ๊ะ ก็ก็ก็ใช่อยู่หรอกนะ แต่ว่าหลังจากที่มุโคดะพูดแบบนั้น โดราจังที่ได้ยินก็ขมวดคิ้ว ทำหน้าบึ้งตึง ข้าไม่อยากจะทนอยู่แบบนี้ตั้งสองสามอาทิตย์หรอกนะ ไปล่าสัตว์ตามที่เฟลพูด น่าสนุกกว่าเยอะ ซุยเองก็เห็นด้วยกับคำพูดของโดราจัง เขาบอกว่า ซุยก็อยากจะไปล่าสัตว์ เฮ้ย อะไรกันล่ะเนี่ย ทำไมมันถึงกลายเป็นว่าพวกเราจะไปล่าสัตว์กันหมดเลย พวกนายไม่รู้จักคำว่าเหนื่อยกันบ้างหรือไงนะ กระตือรือร้นกันเกินไปแล้ว มุโคดะคิดแบบนั้น เฟลเองก็ยิ้มอย่างพึงพอใจกับการสนับสนุนจากพรรคพวกทุกคน มันน่าหงุดหงิดจริงๆ รอยยิ้มนั้นมันอะไรกัน ก่อนหน้านี้ก่อนจิพูดถึงมังกรเขียว ถ้าสนใจมันขึ้นมา ถ้าจะไปล่าสัตว์ ก็ต้องไปเอาเนื้ออร่อยๆของเจ้านั่นสิ เจ้าคิดว่ายังไง เฟล พูดเช่นนั้นพางพยายามชักจูงพวกมุโคดะ โอ้ พวกเรายังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะไปล่าสัตว์กันเลยนะ มุโคดะคิดเช่นนั้น ดีเลย ไปฉลองชัยด้วยเนื้อแสนอร่อยของกรีนดากอนกันเถอะ เห็นด้วย เนื้ออร่อยอร่อยมีเท่าไรมันก็ไม่พอหรอกนะ ยิ่งเป็นเนื้อของมังกรเนี่ย อร่อยสุดเลยด้วย ดีเลยแบบนั้น อยากกินเนื้อมังกร ผู้เฒ่าก่อนโดราจังและซุยสนับสนุนการตัดสินใจของเฟลเช่นนั้น แม้มุโคดะจะไม่เห็นด้วยก็ตาม สุดท้ายก็เป็นแบบนี้จนได้สินะกอนจิเป็นคนปล่อยข้อมูลที่ไม่จำเป็นออกมา แต่มุโคดะไม่ยอมให้เป็นแบบนั้นหรอก บอกว่าจะไม่ไปล่าสัตว์ยังไงเล่า แม้มุโคดะจะประกาศออกไปเช่นนั้น แต่เฟล ผู้เฒ่ากรโดราจัง และซุยก็ยังคงคุยกันเรื่องที่จะไปล่ามังกรเขียวกันต่อ พวกนาย ฉันบอกว่าไม่ไปล่าไงเล่า แม้มุโคดะจะรู้สึกกระวนกระวายใจกับสถานการณ์ที่ถูกต้อนให้จนมุมแบบนี้ เขาก็ยังตัดสินใจพูดคำเดิมออกมาว่า ไม่ไป ยังไงก็ไม่ไปเด็ดขาด พวกเราเพิ่งกลับมาจากเมืองหลวงแท้ๆ จะให้ไปล่ามังกรต่อทันทีได้ยังไงกัน มุโคดะพยายามที่จะหยุดพวกเฟลไว้ให้ได้ เขาต้องเสนออะไรอย่างอื่น เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจของคนพวกนั้น ในขณะที่เฟลและคนอื่นๆกำลังคุยกันอย่างสนุกสนาน มุโคดะก็คิดหาวิธีไปด้วยใช่แล้ว นั่นไง สิ่งที่เราล่ามาได้จากเมืองหลวงยังไงล่ะ เต่ามังกรยังไงเล่า กิลมาสเตอร์บอกว่าเขาจะรับซื้อที่เมืองคาเรลินาแห่งนี้ ดังนั้นต้องหาทางเอาเรื่องนี้มาเป็นข้ออ้างให้ได้ มุโคดะคิดแบบนั้น ก่อนหน้านี้มุโคดะไม่ไปหาเขาเรื่องเต่ามังกร เป็นเพราะว่ากิลมาสเตอร์ดูท่าจะยุ่งอยู่กับงานของกิล แต่ทว่าในสถานการณ์แบบนี้มุโคดะไม่มีทางเลือก เนื้อเต่ามังกรนั้นเป็นสิ่งที่ทุกคนตั้งตารอคอยเช่นเดียวกัน ถ้ามุโคดะเอาเรื่องนี้ขึ้นมาอ้าง พวกเฟลอาจจะลืมเรื่องล่ามังกรเขียวไปก็ได้ โอเค งั้นเอาตามแผนการนี้แล้วกัน พอมุโคดะตัดสินใจได้เช่นนั้น เขาก็บอกว่าทุกคนทุกคน เดี๋ยวสิ ถ้าเป็นเรื่องเนื้อล่ะก็ไม่จำเป็นต้องไปล่าที่อื่นหรอกนะ เรามีหนี้อยู่แล้วไง ที่ล่ามาจากที่เมืองหลวงนะ มุโคดะพยายามโน้มน้าวพวกเฟลเช่นนั้น หืม เต่ามังกรงั้นหรือ โอ้ เจ้าตัวนั้นน่ะเอง ใช่ใช่เรายังไม่ได้ชำแหละมันเลยนะ ทุกคนตั้งตารอคอยอยู่กันไม่ใช่เหรอ นั่นก็จริง จริงด้วยสิ ลุงเฟลกับปู่กรก็บอกว่าเนื้อเต่าอร่อยนี่นะ ใช่แล้ว ถ้าเราเอาเต่ามังกรไปให้กิลนักผจญภัยชำแหละให้ เราก็จะได้เนื้อมาเยอะแยะเลย เพราะตัวมันใหญ่มากนี่นะ มุโคดะเริ่มโน้มน้าวพวกเฟลเช่นนั้น พร้อมกับคิดว่า เพราะฉะนั้นเรื่องมังกรเขียวนั้นไม่ไปล่าจะดีกว่า จริงด้วย เนื้อเต่ามังกรเป็นอะไรที่อยากกินมานานแล้วเหมือนกัน เฟลกล่าวเช่นนั้น ผู้เฒ่ากรเองก็บอกว่า ใช่ เนื้อของมันก็อร่อยไม่แพ้มังกรเลยโดราจังเองก็บอกว่าข้าเองก็อยากจะกินเหมือนกันไม่เคยกินมาก่อนเลยซุยเองก็บอกว่าซุยอยากกินเต่าเยี่ยมความสนใจของทุกคนหันมาอยู่ที่เต่ามังกรแล้วแผนการของมุโคดะนั้นได้ผลมุโคดะบอกว่าใช่ไหมล่ะเพราะฉะนั้นวันนี้เราไปขอให้กิวนักผจญภัยช่วยชำแหละเต่ามังกรกันเถอะพอมุโคดะบอกแบบนั้นเฟลก็พูดว่าอืมถ้าพูดแบบนั้นก็ช่วยไม่ได้นั่นสินะนายท่านพวกเราเองก็อยากจะกินเหมือนกันนั่นสินะวันนี้ไปทำแบบนั้นกันเถอะเนื้อเต่า เย่ สี่สหายจอมตะกะยอมเอออห่อหมกตามมุโคดะไปด้วยเช่นนั้นสำเร็จแผนการหยุดล่ามังกรเขียวสำเร็จไปได้ด้วยดีโล่งอกไปทีแต่ก็ยังวางใจไม่ได้หรอกยังไงก็ต้องไปที่กิวนักผจญภัยให้ได้ก่อนหลังจากที่มาถึงกิวนักผจญภัยของเมืองคาเรลีนาและได้บอกเรื่องรับซื้อที่เคาน์เตอร์ของกิวนักผจญภัยไปแล้วพวกเขาก็บอกให้มุโคดะไปรอที่โกดังทันทีเจ้าหน้าที่ของกิวนักผจญภัยที่ทำงานอยู่ที่เคาน์เตอร์รู้สึกว่าจะชำนาญเรื่องการที่มุโคดะมาที่กิวนักผจญภัยดีแล้วในขณะที่มุโคดะรออยู่ที่โกดัง guild master ก็ปรากฏตัวออกมาด้วยใบหน้าที่ดูเหนื่อยล้าให้ข้าพักบ้างสิฟอย guild master บ่นเช่นนั้นทันทีที่มาถึงโกดังมุโคดะเองก็บอกว่าผมก็อยากจะมาให้ช้ากว่านี้อยู่หรอกนะครับแต่ว่า เจ้ามีธุระอะไร มีธุระอะไรงั้นเหรอครับไม่ใช่ว่า guild master บอกว่าจะรับซื้อเต่ามังกรที่ผมล่ามาจากเมืองหลวงไม่ใช่เหรอครับอ๋อ จริงด้วยสินะ guild master พูดเช่นนั้นสีหน้าของเขาดูมืดมนลงทันทีมุโคดะจึงถามว่ามีอะไรหรือเปล่าครับ guild master ก็ตอบว่าเปล่าหรอกแต่เป้าหมายของแกคือให้ข้าชำแหละมันงั้นเหรอมุโคดะก็บอกว่าใช่แล้วครับผมอยากได้เนื้อของเต่ามังกรมากๆแต่ guild master ก็ต้องดับฝันมุโคดะเขาบอกว่าแบบนั้นไม่ได้หรอกมุโคดะจึงร้องหาออกมาทันทีรู้สึกว่าแผนของเขาจะเริ่มถึงทางตันแล้วพอเห็นมุโคดะตกใจ guild master ก็บอกว่าเจ้าลืมไปแล้วเหรอว่าโยฮันนั้นอยู่ที่เมืองหลวงพอ guild master บอกเช่นนั้นมุโคดะก็เหมือนจะนึกออกคุณโยฮันนั้นถูกเรียกตัวไปที่เมืองหลวงเพื่อทำการชำแหละเลวีอาธานและจากคำบอกเล่าของ guild master ดูเหมือนว่าครอบครัวของโยฮันจะอาศัยอยู่ที่เมืองหลวงพอเขาได้ไปที่เมืองหลวงเขาก็ได้รับอนุญาตให้ลาพักร้อนเพื่อใช้เวลาว่างกับครอบครัวหลังจากที่ไม่ได้เจอกันมานานความจริงแล้วลุงโยฮันคงจะคิดว่าในที่สุดก็ได้มาเมืองหลวงสักทีข้าจะสนุกให้เต็มที่ไปเลยแบบนั้นอยู่แน่ๆและตั้งแต่ถูกเรียกตัวไปชำแหละเลวีอาธานงานใหญ่นั้นก็เสร็จสิ้นไปนานแล้วพร้อมทั้งเวลาที่ได้ล่วงเลยผ่านมานานตอนนี้เขาคงจะพักผ่อนได้เต็มที่แล้วจึงอยู่ในช่วงที่กำลังเดินทางกลับมาที่เมืองคาเรลีนาแห่งนี้แต่มันก็เป็นไปไม่ได้ที่จะเดินทางจากเมืองหลวงมายังเมืองคาเรลีนาได้ภายในวันเดียวเหมือนกับพวกมุโคดะดังนั้น ลุงโยฮันจึงต้องใช้เวลาหลายวันกว่าที่เขาจะมาถึงที่เมืองคาเลลีนาแห่งนี้ เพราะงั้นตอนนี้เลยเป็นไปไม่ได้ที่จะรับงานชำแหละ เอ๊ะ เดี๋ยวนะครับ ช่วยหน่อยเถอะนะครับ มุโคดะพูดแบบนั้นราวกับกำลังอธิษฐานกับ guild master guild master ก็ทำสีหน้างุนงง นี่ทำไมเจ้าถึงได้จริงจังขนาดนั้นกัน ไม่มีเนื้อกินแล้วหรือไง ไม่สิ มันไม่น่าจะเป็นแบบนั้นไปได้นี่นะ ในเมื่อแกมีเลวีอาธานอยู่แล้ว พอ guild master เริ่มถามเช่นนั้น มุโคดะก็เข้าไปกระซิบเรื่องการล่ามังกรให้กับ guild master ฟังฮะนี่เจ้าจะไปล่ามังกรอีกแล้วงั้นเหรอ เนื้อใกล้หมดแล้วเนี่ยนะ ถ้าไม่ใช่พวกแก ฉันคิดว่าคนที่พูดมันคงเป็นบ้าไปแล้วแน่ๆ guild master พูดเช่นนั้น มุโคดะก็ได้แต่หัวเราะแห้งๆ เห็นด้วยกับคำกล่าวของเขา มังกรเขียวงั้นหรือ ข้าเคยเห็นแต่ในหนังสือเท่านั้นแหละ พอ guild master กล่าวเช่นนั้น มุโคดะก็บอกว่าผู้เฒ่ากรรู้จักที่อยู่ของมันครับ มุโคดะพูดไปเช่นนั้น เฟลกับผู้เฒ่ากรนั้นมีชีวิตอยู่มานานแล้ว พวกเขาเลยได้รู้เรื่องต่างๆเยอะแยะ มันมีประโยชน์ในบางครั้ง แต่ข้อมูลเกี่ยวกับสัตว์อสูรที่ดุร้ายเป็นพิเศษแบบนี้ มุโคดะคิดว่าไม่เห็นจะอยากรู้เลยสักนิด แต่ถึงแกจะล่ามังกรมาได้ที่นี่ก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดีไม่ใช่เหรอ guild master กล่าว มุโคดะก็คิดว่านั่นสินะ พวกเฟลยังไม่เข้าใจเรื่องนั้นเลย พวกเขาคิดแค่ว่าถ้าล่ามาได้ก็จะได้กินเนื้ออร่อยอร่อยเท่านั้น มันอาจจะเป็นเพราะว่าพวกเขาเคยใช้ชีวิตเป็นสัตว์ป่ามานาน พวกเขาเลยมองข้ามเรื่องราวพวกนี้ไปโดยสิ้นเชิง มุโคดะไม่อยากจะกลับไปที่เมืองหลวงเพื่อชำแหละมังกรอีก เพราะเขาเองก็เพิ่งกลับมาจากเมืองหลวง อีกอย่างการได้เจอกับคนคนนั้นมุโคดะก็ยิ่งไม่ต้องการเข้าไปใหญ่ผู้เฒ่ากรกับโดราจัง ยิ่งเข้าใจเรื่องนั้นเป็นอย่างดี หากว่าเขาต้องการชำแหละมังกร เขาก็จะต้องถูกตาม หรือถูกสะกดรอยตามอีกแน่ๆทว่าตอนนี้พวกเขากลับไม่ได้คิดถึงเรื่องนั้นเลย นั่นสินะ guild master กล่าวเช่นนั้น ก่อนจะมองมาที่มุโคดะด้วยสายตาเห็นใจ มุโคดะจึงบอกว่า พอแบบนั้นผมจึงต้องเอาเต่ามังกรกลับไปให้ได้ guild master ก็บอกว่าถึงจะพูดแบบนั้นก็เถอะ แต่ตัวที่กระดองแตกละเอียด น่าจะพอทำอะไรได้บ้างอยู่ มุโคดะก็ตอบว่าแน่นอนครับ แค่นั้นก็พอ ที่เหลือค่อยให้คุณโยฮันกลับมาก่อนค่อยจัดการก็ได้ แค่รับฝากไว้ก็พอครับ มุโคดะกล่าวเช่นนั้น guild master ก็ตอบว่าอ่าแบบนั้นก็ได้ และในที่สุดมุโคดะก็เจรจาการชำแหละเต่ามังกรได้สำเร็จยังไงก็ขอแค่ทวงเวลาพวกเฟลไว้ได้ก็พอ หลังจากนั้นมุโคดะก็ทิ้งเต่ามังกรไว้ที่กิลนักผจญภัย แล้วเดินทางกลับบ้าน เฟลและคนอื่นๆ บนเรื่องที่ไม่ได้เนื้อเร็วๆ แต่มุโคดะก็กล่อมพวกเขาด้วยเนื้อของเลวีอาธาน จนสงบลงได้ในที่สุด หวังว่าเรื่องล่ามังกรเขียวจะจบลงแค่นี้นะ แล้วก็จบการสรุปเนื้อหานิยายแปลมั่วเรื่อง สกิลสุดพิสดาร กับมื้ออาหารในต่างโลก เล่มที่ สิบหก ตอนที่ สี่ หากข้อมูลมีข้อผิดพลาดประการใด เพื่อนหมีก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆทุกคนเอาไว้ด้วยนะครับ สามารถคอมเมนต์ติชม แนะนำหรือคอมเมนต์ข้อมูลที่ถูกต้องไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย